สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส เอาละครับท่านผู้ชมครับเมนูที่2แล้วครับเมนูแรกเป็นทูน่าแซนด์วิชผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแบบของทานเล่นง่ายๆเมนูที่2เช่นกันครับชื่อว่าข้าวทอดแหนมสดนะครับเรามาทำข้าวทอดรอไว้ก่อนครับเป็นข้าวสุกนะครับเพื่อให้มีรสชาติเราใส่น้ำปลาหน่อยครับสำหรับข้าวของเรา นี่แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดครับ ประมาณนี้แล้วก็ใส่มะพร้าวขูดครับ ใส่เพื่อให้เขาหอมเวลาทอดด้วยนะครับใบมะกรูด ผมจะสับใบมะกรูดใส่ลงไปด้วย สับของผมก็นี่แหละครับ ทำให้เป็นเส้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยสับตามหลังครับ โอเค เรียบร้อยครับไม่ต้องละเอียดมากเท่าไหร่โรยไปทั่วๆอย่างเงี้ยครับใส่ถุงมือหน่อย นวดให้เข้ากันนะครับ โอเคเข้ากันแล้ว ขอปั้นเป็นลูกๆไว้ก่อนนะครับ สำหรับ เผื่อที่ เราทอดเขาแล้วก็ อย่างเงี้ยครับชุบแป้งทอด ใหญ่เล็กตามสะดวกเลยนะครับ แต่ท่านผู้ชมเวลาเราอย่างเงี้ย ชิมหน่อยก็ได้ถ้าชอบเค็มหน่อยก็ได้ปรุงรสเอานะครับ แต่ไม่ต้องออกหวานนะครับ เอาเค็มนำเพราะไม่มีน้ำตาลอยู่ในนี้เราอยากจะให้เขาเนี่ยมีเครื่องเคียงคือแหนมสดของเราตรงนี้ครับ เอาละครับเสร็จแล้วเรียบร้อย อย่าปล่อยให้เขาแห้งมากนะครับแห้งมากในที่นี้คือเดี๋ยวโดนลมอาจจะต้องปิดไว้ก็ได้แต่ว่าปิดไว้ก่อนครับปิดไว้ก่อน อยู่กับบ้านเราเองทำนี้ได้สบาย โอเคทีนี้ ผมมีหนังหมู เราจะซอยเส้นหนังหมูนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้แบบที่เขาต้มแล้วก็ซอยไว้แล้วเนี่ยก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ เราเอามาต้มของเราเองซื้อหนังหมูสดมาครับ แล้วเราก็ เอาไปต้มจนเปื่อย จากนั้นเสร็จแล้วก็เนี่ยแหละครับที่ได้เห็นต้มเปื่อยเสร็จแล้วเราก็เอามา ซอยเป็นเส้นอย่างนี้ครับ โอเค หนังหมูเรียบร้อยครับอยู่ในนี้แล้ว เสร็จแล้วก็จะเป็นแหนมครับที่เราจะต้องยีเขาหน่อย ยีแหนมแท่งนี้หน่อยครับให้เขา แตกออกจากกันหน่อย หรือถ้าใครไม่ชอบยีหั่นเป็นชิ้นๆก็ได้นะครับ หั่นเป็นชิ้นๆแว่นๆกลมๆก็ได้ ได้แล้ว ที่เราอยากจะได้นะครับ โอเคน้ำมันหน่อยครับ หมู ระหว่างที่เรารอหมูผมมีต้นหอมครับ ต้นหอมซอยนะครับท่านผู้ชมครับ หมูร้อน ใส่น้ำปลาหน่อยครับ ก็รวนหมูให้สุกหน่อย ใส่น้ำปลาไปนิดเพื่อให้หอมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เอาหมูลงไปในแหนมสดเรา มาละครับซุป หอมเลยมีกลิ่นน้ำปลาด้วยทีนี้ผมมีนี่ครับขิงซอย ผมลืมผักชี หั่นให้เท่าๆกับต้นหอมนะครับ ผักชีกับผักชีใบเลื่อยครับ ผมเหลือหอมแดงกระเทียม กระเทียมนิดหน่อยนะครับหอมแดงเยอะหน่อย หอมแดงซอยเรียบร้อยครับ เขารวมกัน ปรุงรสเราก็จะมีน้ำมะนาว ผมใส่น้ำตาลเลย ชิมดูนอกรอบก่อนนะครับก่อนที่เราจะใส่น้ำยำลงไปในส่วนผสมของเรา ที่เคล้าในกระมัง ไว้แล้วครับ น้ำปลาหน่อยครับ ผสมให้ละลายเลยครับ เอาละครับผมเพิ่มพริกหน่อยครับพริกขี้หนูสวนของเรา ใครชอบเผ็ดก็ใส่ได้มากได้เลยนะครับ นี่ แต่ผมจะมีนี่ด้วยมีพริกแห้งด้วย นี่แหละครับน้ำยำใส่ทีหลังนะครับผมเก็บน้ำยำ ส่วนผสมของเราไว้ที่นี่ก่อน ยังไม่ใส่อะไรนะครับ หันกลับมาดูข้าวทอดเราครับผสมแป้งทอดกรอบครับกับน้ำนะครับ ใส่แป้ง กับน้ำโดยที่ไม่ต้องข้นมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้แป้งติดกับข้าวเยอะเกินไปเนี่ยเทียบอย่างนี้พอ โอเคทีนี้น้ำมันครับผมจะทอดด้วยน้ำมันถั่วเหลืองนี่แหละครับ ตั้งน้ำมันร้อนรอน้ำมันแป๊บครับให้น้ำมันร้อนหน่อยถั่วลิสงคั่วครับ บุบหยาบๆนะครับไม่ต้องละเอียดเป็นผงละเอียดไม่ได้มันจะไปซึมกับน้ำยำเปล่าๆครับ เอาใส่ใน โบพร้อมยำของเราครับ น้ำมันร้อนแล้วครับท่านผู้ชมครับผมก็เอา ข้าวของเรา ใส่ลงไปกับแป้งครับแล้วเราก็จะทอดแล้วครับคลุก เอาละครับใส่ให้หมดเลยไหนๆทอดแล้วแป้งบางๆนะครับไม่ต้องหนามาก แล้วเราก็จะได้ แต่กลิ่นหอมและกรอบๆบางๆของตัวแป้งข้างนอกครับ เดี๋ยวระหว่างที่รอครับน้ำยำผสมเลย เรียบร้อยแล้วนะครับรอข้าวแล้วทีนี้ จานสำเร็จ รอข้าวเหลืองนิดนึงครับ เอาละครับได้แล้วครับท่านผู้ชมครับเราจะดูสีของตัวข้าวที่เราทอดเนี่ยตัวแป้งเนี่ยก็จะกรอบ แล้วสี อมเหลือง พอๆกับสีตัวข้าวที่เราผสมพริกแกงไปแล้วด้วยถ้าทอดไฟแรงแบบนี้ไม่อมน้ำมันแน่ นี่เลยครับ ทีนี้ก็ประกอบร่าง ใส่กะหล่ำปีไป แล้วก็มีแตงกวาครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับข้าวทอดแหนมสดครับ เดี๋ยวต้องมาชิมกันครับ ต้องชิมครับ นี่ แหนมครับ มีหนังหมูมีขิงครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว ไม่กัดอย่างนั้นผมแบ่งนี้ ใส่ข้าวลงไปในคำกินครับ จะเรียกว่าแหนมสดเนี่ยมีทั้งพริกแห้งทอดหอมมากนะครับมีพริกสดมีขิงนะฮะแต่ว่าผมพยายามทำแหนมสดให้ออกเปรี้ยวนะครับให้ออกเปรี้ยวหน่อยในระหว่างที่ข้าวทอดของเรามีเค็มซึ่งใส่น้ำปลาอย่างเดียวนะครับเค็มกับเปรี้ยวเวลาเรามาไปด้วยกันเนี่ยมันกลมกล่อมมากๆเลยแล้วก็ทำให้ตัวข้าวเนี่ยไปช่วยลดความเปรี้ยวของตัวแหนมครับโอ้โหอร่อยทีเดียวแหนมด้วยผักกรอบๆแบบนี้ด้วยสุดยอดอาจจะเป็นเมนูที่เตรียมเครื่องเยอะหน่อยแต่ท่านผู้ชมครับค่อยๆทำตามไปเรื่อยๆ มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่แหละครับรสชาติก็จะออกมา เปรี้ยวเค็มนะครับหวานปลาแรมปลาแรมแล้วก็กรอบๆจากผักที่เคียงเอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาได้แบบนี้แล้วเนี่ย ท่านผู้ชมทานแบบผมก็ได้ก็คือตัดแบ่งเอาแหนมมาวางโปะแหนมแล้วก็กินด้วยกันกับข้าวที่ข้าวทอดนะครับหรือท่านผู้ชมก็ยีข้าวแล้วเอาแหนมใส่แล้วคลุกข้าวรวมกันแล้วก็ตักกินไปเรื่อยๆก็ได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันแต่แบบนั้นแบบที่2ที่บอกเนี่ยตัวแป้งก็จะฉ่ำลงไปกับน้ำยำก็เลือกเอานะครับว่าอยากจะได้กรอบข้างนอกหรือว่าฉ่ำลงไปด้วยกันทั้ง2แบบทานได้เหมือนกันหมดเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับหมดเวลาอีกแล้วนะครับสำหรับ2เมนูวันนี้ สัปดาห์หน้าครับพบกันใหม่กับรายการยอดเชฟไทยครับติดต่อรายการก็ Facebook ยอดเชฟไทยครับแล้วก็ LINE แอดยอดเชฟไทยทั้ง2ช่องทางก็เป็นช่องทางที่ท่านผู้ชมได้คุยกับแอดมินของเรานะครับมีปัญหาอะไรกับการเตรียมการปรุงอะไรเงี้ยแจ้งและบอกกันได้เราจะได้ตอบให้ท่านผู้ชมได้ไขความกระจ่างครับจะได้ทำได้อร่อยอย่างผมทำแบบนี้เอาละครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า 8:30 น.ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้ครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ